ใส่น้องหมานี่
ตากได้อยู่บ่
ฮะ
ตากได้อยู่บ่
โอ้ยมันเป็นผ้านึ่งเฮ้ย
อืมตักได้นะ
ก็ไหวเลยเนาะมันระบไหวเฮ้ย
ใส่ถังน้ำหมาดิ ไปใส่อีกจือ
โอ้ยมันบุกินเลย
มันบ่กิน เอ้ยก็เห็นมันกินบ่มันบ่กินก็ให้มันลด
มันจะกินแต่หัวอาหาร
ทั้งวันนี้มันไม่กินน้ำเลยเหรอ กี่วันมันถึงจะกินน้ำบัดนี้
วันหนึ่ง
วันหนึ่งก็ให้มันกินใส่ถุงเอ้ยให้นะเอาให้มันซะ เสื้อนี่เดี๋ยวสิเอาเขาให้มันกินก่อนมีเขาอยู่นะ เฮาค้างมันไว้แล้วก็เอาน้ำเอาให้มันกินเอาให้มันกินรด ก็ตัดอยู่ค่าเนี่ย โอ้เด้คนตัดอยู่ค่าน่ะ เอาน้ำให้เพิ่นกินก่อน ผู้รับก็มีบาทนี่ผู้น่ะ ผู้ใดอู้งานนั่น โอ้ผู้อู้งานก็มี <laughs> พอหยอกแล้ว เอาให้มันกินโลด มันกินตลอดแหละน้ำน่ะเพราะว่าทุกชีวิตน่ะมันขาดน้ำไม่ได้นะน้องดา อันนี้อะให้อันนี้ให้ม้าอะ เออให้มันกินโลดถึงมันบอกมันไม่กินแต่เราไม่เห็นตอนที่มันกินน่ะ เราก็ให้มันตลอดหั่นน่ะเด้อ เออ นี่ เอาให้มันกิน เอากินเลย เอากินเลยลูก เมื่อกี้อาหารนะคะที่มาดาม ซื้อมา ก็คือว่า ห่อใส่ถุงแล้วก็มาให้เพิ่นนะคะ
พระเพิ่นแพงคือหยังนี่
เออให้พระเพิ่นเอาไปแต่เพิ่นแพงเลยนะ
หลวงพ่อคุณฮู้เพิ่นอยากได้อยู่เลยเนี่ย
เออหลวงพ่อวัดนี่วะ
บ่วัดคุณฮู้ไกลๆคุณค่ะ
บ่
ค่ะ
เอาเพิ่นก็ฮู้ว่ามีหมาอยู่ตรงนี้
โอ้นาเพิ่นมามื้อหั่นนะ
บ่เพิ่นมาเยี่ยมคุณตาบ่
ค่ะ
โอ้
งานโซ่นี่เราก็สิมาบ่หรือสิได้บ่จักเฮาบ่ฮู้
เพิ่นว่าสิมาเอาบ่
อืม
วัดป่าหรือว่าวัดในบ้านวัด
วัดป่า
ฮู้จักเพิ่นอยู่ทานวัดบ้านกูฮู้นะ
ฮู้จักอยู่เท่าค่อยก็เคยไปดูๆ
ที่ว่าเพิ่น ใช่ไหม
หาสมองเพิ่นรุ่น
เออใช่ใช่
มาดามเห็นเพิ่นอยู่บ่มื้องานงานเอื้อยผัวเท่าค่อยหั่น
เห็นบ่เห็นไอ้จื้อบ่ได้แล้วมาแต่ว่า
เห็น
ฮู้จักเพิ่นอยู่
เมียเพิ่นปะแล้ว
ฮะ เมียไผปะ
เมีย เมียหลวงพ่อหั่น
เมียหลวงพ่อปะ
ค่ะ
เอาตอนนี้เพิ่นมีเมียบ่
บ่มีเมียใด
ฮะเพิ่นไปปะเมียตอนไหน
เมียเพิ่นหนีปะมันหนีน้ำสู้เพิ่นไปเกาหลีหากะมา
แล้วเพิ่นก็บวช
ค่ะเพิ่นบวชเลย
จะได้ค่อยงงบาดนี้ จะได้เล่ามา เริ่มต้นซิ เริ่มต้นว่าจังไดว่าเป็นหยังคือเมียปะ พระทุกมื้อนี่นะ เพิ่นบวชจักภาษาแล้ว
โอไลพรรษาเลยได้ค่ะ
เพิ่นเล่าให้ฟังพ่อว่าเมียเพิ่นนี้
ค่ะเมียเพิ่นหนีไปมีสู้เพิ่นเว้า
อ๋อ บาดนี่
เพิ่นอยู่โรงพยาบาล <laughs> ถามแฟนตะข่อยหันก็ได้
อ๋อบ่อ๋อ บัดนี้เพิ่นก็เลยบวช
ค่ะเพิ่นบวช
เพิ่นบวชจากประชาบ่จัก
หลายพรรษาเลยได
โอ้ว่าซั่นอีก
อืม
อ้าว
แต่มาดามจื้อเพิ่นบ่ได้หลวงพ่อสมคิด
ฮะ
งานงานเอื้อยผัวเท่าค่อยให้เราก็มา
ฮะ
อืม
โอ้พระผัวเมียถิ่มบัดนี้เอ้าแต่ว่าเป็นอดีตได้
นี่เด้ นี่เด้เมียเราอยู่บ้านอีกุดนี่เด้
ฮะเมียละบ้านอีกุด
อืม
อืม หูจักอีก โอ้
ถ้าค่อยเคยไป
หูจักอีกบาดนี้อ้าวเด้อบาด <laughs> โอ้ยเอ้า
ถ้าแต่ค่อยมีเวียกวันอาทิตย์ถ้าค่อยก็สิไปอยู่
ไปใส่
ไปหาเพิ่นเพิ่นแล้ว
บ่
ค่ะ
ผัวโตพาไปบ่อืม
ค่ะ ไปเฮ็ดบุญไปทานกาแฟให้เพิ่น
เออไปทานกาแฟ
ไปต้มยุกต้มยาให้แม่ออกกินน้ำ
ฮะ
อืม
โอ้ตัวนี้ไปเฮ็ดโรงทานประจำบ่ เอาแล้วไปต้มยาจะได้สั่น
ผัวถ้าค่อยเพิ่นได้ต้มยา
ผัวโตไปต้ม
ค่ะ
ค่าใช้จ่ายเพิ่นออกเองบ่หรือจังได
ออกเองค่ะเสียใจเพิ่นอืม
ออกเอง โอ้เนาะ เพิ่นออกเอง
ค่ะ
ก็สิหลายบาทอยู่บ่ต้มยาแต่ละเทื่อนี่
หลายอยู่ใด
จักบาท
<laughs> บ่จักนะ
บ่จัก โอ้เพิ่นไปเฮ็ดโรงทานประจำบ่ผัวโต
เพิ่นอยากเฮ็ดอยู่ค่ะแต่บ่มีไผพัดเจ็ดมีให้เพิ่นเพิ่นเว้า
เพิ่นว่า
แต่เพิ่นอยากเฮ็ดอยู่แต่เพิ่นเพิ่งพาอาศัยเพิ่นบ่ได้คันเอื้อยเพิ่นเสีย
โอ
แต่คายเอื้อยเพิ่นเสีย
้ โอ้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 เข้าใจแล้ว
อยากให้ซุ่มเมียตำรวจเพิ่นเขาบ่ว่างค่ะนะ
ฮะเมียตำรวจก็บ่ว่างอีก
อืม
ให้หมอไปพัดรถนะซั่นน่ะ หมอแค้นหมอหยังสิได้บ่ <laughs> หมอเย้าอันสิได้พู้
เออ
ทางพู้นเขากำลังเฮ็ดอยู่คาอยู่เอ้า คน อยู่คาตัวเบิดบ่
ค่ะอยู่ค่ะอยู่ค่ะคุณตาเบิดค่ะ
ของคุณตาเบิดเนาะ คุณตาขายอยู่คาเบิดล่ะไปเบิ่งกันนะเขาเบิ่งอยู่เฮ็ดอยู่คานี่
เออ ไปแม่ไปเบิ่งเขาเจ้า
บ่ไปบ่ นี่เด้นี่เก็บขายนี่ได้หลายบาทอยู่ได้นี่
ฮะ
นี่นี่ หรือโตบ่เอาบ่ เอาไปขายอยู่บ่
เอาค่ะพวนโท
เอาเอาไปขายเนาะ โอ้ยแมวเพิ่นก็ได้ โอ้ยแดดฮ้อนอีหลีเด้อมื้อนี้ พูนเขาไปตัดอยู่ค่าทางพู้น มายังนี่มาอู้งานผู้เดียวนี่เขาเฮ็ดงานผัว พวน
เขาเฮ็ดล่วงหน้า
ให้ก็เฮ็ดล่วงหน้าเนาะ <laughs> ได้ไปเลย โอ้แดดฮ้อนอีหลีเด้อมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
เริ่ม
สดๆเลยมื้อนี้อ้าย
ยังเช้าเป็นหนาว
แม่นฮ้อนว่าซั่น
ขึ้นเป็นร้อน
โอ้ย ป้าโธ่ บ่บ่เกินบ่เกินสิ้นเดือนนี้ฮ้อนแน่ๆนี่ แดดจนเผาเบิดละ มาเบิ่งเขา เอ่อตัดยูคาขายอันนี้ของคุณตาวิเชียรนะคะ อันนี้ที่ดินเพิ่นบดเบิ่งฮึบ่จักคือกันนะคะ คุณตาบอกว่าของเพิ่นนะซั่น ได้หลายพันมาเนาะนี่ สิถามเขาก็คือบ่รู้เรื่องเลยล่ะเพราะว่าเสียงมันดัง เอาล่มใส่กัน โอ้ไปได้บ่ เอาเอา โอ้แดดร้อนแห้ง โอ้โอ้โอ้ พ่อน่ะเร็วๆไปทางผู้ เจ้าเจ้า โอ้ไปทางนี้เลยบาด พุ่นน่ะ ไม่เกรงกลัวคือว่า ขับไป <laughs> จ้าละวันพุ่นน่ะ สิขึ้นทางไหนบัดนี้เออ พุ่นพุ่นบ่เหรอ พอโทษ พี่น้องเอ้ย แดดที่แผดเผาเอ้า เอาอยู่ค่าทางไหนนี่คือไกลแท้ พอรถสิไปได้บ่นี้
เออไปได้บ่จังวะ
ไปได้เนาะ
ดินมันแค้นครับ
โอ้ดินมันแก้นไปได้อยู่แล้วไปเอาอยู่ไสนี่อยู่ค่ะเนี่ยไปเอาทางพุ่น ทางพุ่นผู เขาขายจะได้ฮอดเต็มรถนี่สิได้ฮอด จักพัน
เต็มรถประมาณสามพันปลาย
สามพันปลายอันนี้ของคุณตาวิเชียรเนี่ยเนาะ
ครับครับครับ
โอ้ สามพันปลายจะได้จักรถบัดนี้
ไม่ก็บ่เกิน สิบ่เกินรถครับ
บ่เกินรถเนาะ
ครับไม่มันบ่หลาย
โอ้
ไม่มันน้อย
ก็คือได้เงินแล้วให้คุณตาวิเชียรเลยบ่
ครับครับ
โอ้ สาธุให้เราได้เงินเถอะ เอาคุดเจ้า ผู้บ่าวโสดนี่
วางสูตร
<laughs> ผู้บ่าวโสด อืม ทางโสดทางซิ่งอีก
เออส่วนทั้งสิ่ง้
โอ
สิ่งวัฒนั่น
เออเสื่องเบิดเบิดเท่านั้นไป เอาสู้ๆพ่อใหญ่ เป็นกำลังใจให้นะคะ ที่ฮอดเวลาเมื่อน่ะคะ
ของมาให้เพิ่นติ
งานค่ะ
ครับครับ
ก็เอากับเขามาส่งพ่อนำ ไปกันเด้อค่ะ
ครับครับครับ
โอ้ ไปหลังบ้านเพิ่นเนาะค่ะ นี่เด้มงที่เฮา นี่หยังแกะแกะให้หยังแกะละทิ่มนี่ โอ้นางนี่แหม แกะแล้วก็ทิ่มมะขามเพิ่นแหม เออ ใส่เพิ่นแช่ไว้ใส่เนาะ มื้อนี้หลังบ้านเพิ่นอันนี้น่ะแช่ ฮะ อันนี้น่ะที่น้องแช่ไว้ อ้าวแม่นบ่ฮึ อ๋อมันแช่จังได๋ของมันวะ โอ้เนาะ โอ้ อันนี้นะคะ อันนี้เพิ่นแช่จังได๋นี่เพิ่นแช่มาถิ่มไว้แบบนี้ งงคือกัน เพิ่นบอกเอาอัน ผ้าห่มมาซัก ก็มาถิ่มไว้นี่บัดนี้ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวไปถามเพิ่นก่อน ข่อยละงง งงนำเพิ่น อ๋อคุณตาเอา แซ่แต่ปอกมันบ่หรือจังได
ป้าเซตะปอกมัน
แซ่แต่ปอกมัน เอาลองก่อนซะ เอาคุณตาสิไปใส่
เพิ่นไปห้องน้ำ
ไปไปห้องน้ำเนาะ
ว้าเหยียบนางแมวนั่น
เออมันบ่เห็นก็เอาออกให้เพิ่นแน่บ่าเออ เหยียบรถจังนั้นก็เหยียบคอคนแล้วเนาะ
มันท้องแล้ว
เออท้องอีกแล้ว อีพ่ออีแม่
ท้องอีกแล้ว
เออ ค่อยๆไปคุณตาเอ้ย
เออ
อืมไป ไปฮอดบ่ ฮอดแล้วเนาะ แข็งแรงแล้ว
เมื่ออื่นผัวเฮาก็ไปนอนอยู่โรงเรียน
ไปให้หยัง
ไป ไปเขาเจ้าเขาเจ้าให้ไปทุกคนค่ะเขาเจ้าให้ไปนอนเฝ้าทุกคนเพิ่นจะให้เงิน
ไปให้หยัง บ่ไปนอนเฝ้าให้หยัง
เพิ่นจะให้เงิน
โอ้เพิ่นให้เงินเลยไปนอนเฝ้าก็มีเหตุผลอยู่นั่นล่ะ การไปฮอดบ่คุณตา เออสู้ๆค่ะ
นี่ค่ะเก้าอี้นั่ง
บ่เป็นหยังเอ้ยมักยืน
นั่ง
โอ้ถ้าบ่เอาห้าวไว้จังซี่ก็สิ
อืม
ไปอยู่ดอก เบิ่งคุณตาเพิ่นสิไปถือบ่ เอ้า
จักเขาเจ้าว่ามืออื่น มืออื่นมืออื่นเขาเจ้าว่าสิมาสูบปลาว่ะ
ฮะ
อืมมาสูบปลาสะเรานี่นะ
ผู้ใด
พี่น้องหมู่หมู่ครัวเฮาอยู่โคกกลางพุ่นค่ะ
เพิ่นสิมาสูบบ่
ค่ะมาสูบปลาสะ
คุณตาฟังซ้ายมือคุณตา พาเพิ่นไปนะเพิ่นไปบ่ถูกนะ
ค่ะอยู่เฮาค่ะ
เออเออเออ คุณซ้ายมือค่ะเออ บ่บอกก็บ่เฮ็ดอีนางนี่ก็ได้โอ้ยให้เรางมอยู่ผู้เดียวนะ อ้าว เออเรียบร้อยบัดนี้
ถ้าเราเข้ามากัน
เออ ไป
จ้าไปเฮ็ดบัตรอย่างบ่จัก
เออสร้างแล้วนะ คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ
นั่งเล่นอยู่นี่บ่
จะนั่งเล่นอยู่นั้น
เล่นมาปัด มันเย็นเราอ่ะ
บ่ไปนั่งเล่นตรงนั้นนะนะ
อืม
มันเริ่มฮ้อนแล้วนะคะอากาศเริ่มฮ้อนแล้วเด้อบ้านนี้ ตอนนี้คอยก็ฮ้อนว่าซั่น นั่งเล่นตรงนั้นบ่คุณตา ปัดปวก เอาเอาสัน
เดี๋ยวสิพาเราขึ้นเองกัน
จ้าจ้า ไปไปกันเด้อสะเด้อ
ค่ะให้มาดามอยู่ดีมีแห้งค่ะให้ทุกคนทุกคน
อยู่ดีไม่แห้ง ค่ะ คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ